ทุกหมู่เราอย่าโรยร่วงปวงศัตรูผู้คิดลายแรงพินาศโลกภัยอุบาทยายีพูดผีปีศาจและดาวร้ายอย่ารบกวนขอให้ประกูลนิวิตสาธุวัฒน์อาจารย์ลักษณ์รัชศรีอาจารย์พัฒนาพัฒนาสิริคุณพิมพ์สิริสวัสดิ์คุณปิยวรรณสิริกิตนานุกิจคุณปัจจรีพิสารนพวงศ์คุณปิยคุณอาริยาพรสิริโชติธนวานิชอาจารย์ตรีเนตรสิทธิโหนฟันธงคุณกฎจกรทรัพย์มากคุณสมพรอินตันคุณสรวีพงษ์พันดารักษ์คุณแม่ประนอมอ่อนบัวคุณสุภกรจรัสเสาวภาคพร้อมด้วยประเทศชาติศาสนา พระมหากษัตริย์ปวงชนชาวไทยทุกหมู่เราประสบแต่ล้วนสิริมงคลเจริญผลด้วยโชคลาภอาบอิ่มใจปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สำเร็จผิดผลดังเจตจำนงเจริญเกียรติยศที่ยิ่งยงอายุยืนขอให้สดชื่นดังสตะบงกฎแก้วรอยอยู่รังชราแผ้วผ่องน้ำกะเสมโสติเตน พฤหัสก็ดีคนเกิดมินก็ดีราศีธนูก็ดีวิถีชีวิตจะมีการเปลี่ยนแปลงฉันใดเพราะดาวราหูย้ายอาจารย์ลักษณ์จะได้อธิบายเป็นลำดับสืบต่อไป
ดาวพฤหัสบดี ผมจะพูดให้ทุกท่านเข้าใจและเห็นภาพ ดาวแบ่งเป็นหน้าที่ เรียงลำดับในบนโต๊ะนพเคราะห์เนี่ย ตามทักษะ อาทิตย์นั้นตะวันออกเฉียงเหนือจันทร์บูรพาคือตะวันออกอังคารอัคเนย์ นะ พุธ ทิศทักษิณใต้ เอ่อเสาร์หรดี พฤหัสบดีเอ่อ พฤหัสบดีอยู่ทิศประจิม นะทิศตะวัน ทิศตะวันตก ราหูอยู่ทิศพายัพ ศุกร์อยู่ทิศอุดรเหนือ นะเกตอยู่ตรงกลาง เขาเรียงผังตามนี้ แล้วสังเกตไหม อาทิตย์กำลังนะหก บาปพระเคราะห์พระอาทิตย์เป็นดาวในโหราศาสตร์เป็นว่าบาปพระเคราะห์ กำลังหก จันทร์สุภเคราะห์กำลังสิบห้าเอาขวางทางไว้เลย ต่อมาอังคารบาปพระเคราะห์แปด พุธต่อมา สุภเคราะห์สิบเจ็ด นะ ต่อมาเสาร์บาปพระเคราะห์สิบต่อมาพฤหัสบดีสุภเคราะห์สิบเก้าเห็นไหมเขาเอากำลังดาวมากคุมกำลังดาวน้อยเป็นลำดับไว้ เห็นไหม มันจะเป็นลำดับเป็นงี้ ราหูกำลังสิบสอง ถัดมาศุกร์กำลังยี่สิบเอ็ดประกบเห็นไหม เพราะมันไม่มีทางเลยคนเป็นโหรไม่เข้าใจหรอกราหูเนี่ยท่านจะไปทะเลาะกับพฤหัสบดีกับหรือพระศุกร์หาพระแสงอะไรเพราะในทักษาท่านอยู่ใกล้ๆกัน ในทักษาข้างหน้าโอ้ศุกร์ข้างหลังโอ้พฤหัสบดีเป็นมิตรเอาไว้ดีนี่ไม่มีเคยใครเคยเขียนในตำราเล่มไหนหรอก ไม่มีหรอกอาจารย์สังเกต เพราะอาจารย์ทำเรื่องพิธีกรรม แต่รู้มันมาจากนี้เหมือนกับชิดเล่าชีวิต คุณทุกคนฟังนะ ยอมรับนะชีวิตที่ผ่านมาไม่ง่ายเลยเหนื่อยยาก บางทีไม่รู้เลยนะ ว่าจะไปไงนะ แล้วเช็คจะเด้งปลายเดือนนี้ ยอมรับนะมีปาฏิหาริย์ตลอด ปาฏิหาริย์ไม่ใช่ปาฏิหาริย์ธรรมดา ปาฏิหาริย์แต่ใจเราต้องนิ่งมากอ่ะ เราไปเททองพระเศรษฐีนวโกฏวัดบ้านเด่นเนี่ยนะกลับมาถ้าไม่หาเงินเคลียร์สามล้านเช็คเด้ง เงินทุกบาททุกสตางค์ถูกไปแล้วสร้างพระเศรษฐีที่วัดบ้านเด่นหมด ทองคำเส้นละสิบบาทใส่ไปเลย คิดดูเจี๊ยบเลขาบอกคุณรัก วันนี้วันที่สิบแปดนะ เททองสิบหกถึงสิบแปดกุมภาพันธ์วันเกิดพระครูบาเทือง ปลายเดือนกุมภาพันธ์แล้วแล้วปีนั้นเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยมียี่สิบแปดวันโอ้แม่งน้อยชิบหาย <laughs> คือมันนึกเสือกน้อยอีกด้วยเข้าใจไหม อีกสิบวันเองแปลว่ากลับจากงานพระครูบาเทืองอีกสิบวันต้องเคลียร์หาเงินมาเคลียร์บอกเออเจี๊ยบ มึงอย่าพูดเรื่องนี้ตอนนี้ได้ไหมเดี๋ยวกูเครียดนะตอนนี้อยู่ระหว่างทำบุญต้องมีอารมณ์ในบุญ เข้าใจยัง ทุกคนจะทำอะไรต้องมีอารมณ์ในเรื่องนั้น ขอตัดดีว่าเราฝึกกรรมฐานมาเวลาเราตัดจิตไม่คิดสมองไม่วน เป็นคนโชคดีนะถ้าตัดเรื่องใดไปแล้วเรื่องอื่นหมดไม่มีสิ่งนั้นเป็นสิ่งเศษอยู่ในหัวในความคิดอารมณ์นิ่งปุ๊บเข้าสู่สมาธิอารมณ์นั้นเลย ปิติสุขอยู่ตรงนั้นเรื่องนั้นเฉพาะการนั้นนั้นนั้นเป็นงี้นี่โชคดีส่วนตัวนะ จะเล่าปาฏิหาริย์ให้ฟังเพื่อคุณจะได้ตื่นรู้ เททองเสร็จก็บอกเอาพระหน้าตักเก้านิ้วที่เททองกลับมาองค์หนึ่งทุบไม่ต้องแต่งอะเอามา เอามาถึงบินกลับมา เจี๊ยบก็พูดอีกแล้วเดี๋ยวคุณรักต้องรีบหาเงินนะจะยืมใครหรือยังไงก็ว่ามันจะ สามล้านจะจากที่ไหนเนี่ยบอกเออเออไม่เป็นไรเดี๋ยวคืนนี้คุยกับเทวดา ก็เอาผ้าผูหัวนอนตอนนั้นยังนอนเบาะกับพื้น แล้วก็ผ้าเศรษฐีวางหัวนอน แล้วก็บอกกับท่านเลย ข้าแต่พระพุทธมหาเศรษฐีนวโกฏแลเทวดาทั้งเก้าท่านคือเศรษฐีในเก้าท่านในสมัยพุทธกาล ท่านอนาถบิณฑิกาเศรษฐีก็เคยเจอเจอทางจนอย่างนี้มาก่อน คือทำบุญจนเจ๊งอ่ะ แล้วเทวดามาช่วย คราวนี้ถึงคาข้าพเจ้าแล้ว เห็นทีคงซวยแน่ปลายเดือนนี้ หมดทางแล้ว ไม่อยากไปงอนง้อขอความช่วยเหลือจากใครด้วยเหตุที่เป็นมาและเป็นไปพึ่งใครจะเสีย ไปขอเขายืมเงินเขายังไง หากท่านมี จริง ดังที่เราศรัทธา จงเกิดมงคลปาฏิหาริย์จากงานที่ทำให้ได้เงินโดยเร็วพลันทันปลายเดือนนี้เทิน สามวันผ่านไปก็มีคนโทรมาหาบอกอาจารย์แล้วก็เสนองานมาตัวหนึ่ง แล้วเสนอเงินเรียบร้อยเลยนะ สักสิบล้านพอไหมคะอย่างเงี้ยนะ เออพอ ก็พอหรอกนะ แต่ขอก่อนสักสามล้านได้ไหมผมเซ็นให้ก่อนเลยห้าล้านจัน เนี่ย นี่แหละปาฏิหาริย์มันมีแต่มันมีต่อผู้มีบุญไง มันจะมีใครกี่คนที่ทำแบบนี้ได้ในขณะที่จะเกิดอย่างนี้มันจะเครียดตายห่าไปเททองหล่อพระกล้าถอดสร้อยทองคำลงไปหล่อมันจะกล้าไหมตอนที่ปลายเดือนนี้มันจะจะแย่อยู่แล้วไม่มีทุกคนหวงแต่ทุกคนเนี่ยนะทำบุญด้วยเงินเหลือแล้วทุกคนก็คิดว่าเดี๋ยวมีหมดหนี้แล้วค่อยทำมันไม่มีทางหมดวันนั้นหรอกมันไม่มีทางหมด หมดหนี้หรอกถ้าคุณไม่มีบุญเนี่ยคุณไปไม่ได้หรอกพวกคุณที่ไปกันไม่ได้เพราะคุณไปติดในว่าเดี๋ยวมีแล้วค่อยทำสมัยตั้งแต่อาจารย์เป็นเด็กเสิร์ฟยามรับรถแล้วอาจารย์ตั้งกระป๋องออมสินไว้สองกระป๋องนะกระป๋องหนึ่งได้เสิร์ฟได้ทิปมาคืนนี้ร้อยหนึ่งกระป๋องหนึ่งหยอดห้าสิบบาท ไว้ใช้ห้าสิบบาทไว้ทำบุญพอครบสัปดาห์ปุ๊บไปทำบุญทันทีเลย เพราะจะไปรอไปมีแล้วค่อยทำมันจะไปมีวันไหนที่จะไปมี ทุกคนเนี่ยคิดส่วนใหญ่คิดมีแล้วค่อยทำหมดนี่แล้วค่อยทำทำพอตัวแต่กูทำครึ่งตัวเลยนะเว้ยตั้งแต่กูไม่มีที่ผาย นี่จึงกล้าบอกคนอื่นได้แล้วดุด้วยเพราะอะไร ทำกันดิทำไม่ได้ทำแบบนี้ แต่เชื่อได้ทำยาก พวกคุณทำไม่ได้หรอก ส่วนใหญ่ไม่ทำด้วยงกโลภ เห็นแก่ว่าเออเดี๋ยวป่วยเจ็บทำไงอันนี้แค่ตายป่วยเจ็บไม่มีก็ตายมีบุญไงตายแล้วมีบุญไปดีอยู่แล้วคิดนี้ตลอดเวลาไม่เคยคิดไม่เคยคิดนอกจากทางนี้เลยนะ คิดอย่างนี้ตลอดเลยถ้าตายแล้วนะสิ่งที่มีอยู่ไม่ใช่ของเราสักอย่าง บุญเป็นของเรา อย่างเงี้ยปีนี้กะจะทุ่มสุดตัวนะ คิดดูนะเอา บอกหลวงพ่อครูบาครับผมเงินทองเหลือน้อยสละสมบัติส่วนตัวสิโอ้โหหล่อพระเจ้าตากสินมหาราชเอาไว้องค์หนึ่งหนักด้วยทองคำเนี่ยเกือบสี่บาทเฉพาะค่าทองในเวลานี้มันก็ เกือบแสนสองแล้วใช่ไหมค่ารวมค่าช่างแล้วบอก มีอยู่เก้าองค์ใครทำบุญ ให้เลยแสนห้าเอาไปเลย เงินเข้าวัดทั้งหมดไม่หักต้นทุนเป็นไงนี่สุดยอดใครมันกล้าทำอย่างนี้นี่คือทำอ่ะแต่มันจะมีคนใจถึงอย่างที่เราทำเนี่ยกี่คนแล้วนี่บางแค่หนึ่งรายการยังมีอีกเพียบเลยที่ของเราหวงทั้งนั้นเลย ดังนั้นอยากจะบอกให้รู้ว่า บุญอยู่ตรงนั้นแหละ คิดไม่ได้ก็คิดไม่ได้ แล้วก็จะไม่มีปาฏิหาริย์ใดๆเลย ปาฏิหาริย์มีในชีวิตอาจารย์มีตลอดไม่เคยไม่มีแค่นึกเดี๋ยวก็มีแล้ว เอออยากได้อันนี้อ่ะเดี๋ยวก็มาแล้วเอออยากเจอนี้เออก็เจอแล้ว มันเหมือนกับคือเวลามันมีบุญเนี่ยนะแม้กระทั่งอะไรรู้ไหม ข้าพเจ้าจะไปตามเส้นทางนี้ขณะนี้รถติดเหลือเกินขอให้ไฟเขียวไฟแดงจงเป็นไฟเขียวขอให้เทวดารักษาเส้นทางจนเปิดทางจราจรจงกดเปิดยาวๆ เพียงมันก็พุดๆไปเลยทันทีคือเป็นคนประหลาดอ่ะคือเป็นคนประหลาดจริงๆเนี่ยบอกตรงเราใช้กำลังแล้วเป็นคนประหลาดนะเวลาเดินทางไปทางไหนนะ ข้าพเจ้าจะเดินทางจากนี้ไปนี้ขอเทวดาผู้รักษาภูตพรายปีศาจจงเปิดทางให้แก่ข้าพเจ้าเดินทางไปเส้นทางนี้แคล้วคลาดปลอดภัยไปดีมาดีแล้วตลอดทางนะพอมีสติ อีทางโนยาตินางโหตุบุญแห่งข้าพเจ้าจงสำเร็จแก่ผีภูตพรายผีไตโหงระหว่างทางอุทิศให้ไปเรื่อยเพราะอะไรคุณยังจำไว้นะเทวดาเนี่ยมักจะลืมเราเพราะท่านสบายแต่ผีผู้ขาดแต่จะจำเราอาจารย์เนี่ยทำบุญให้ดวงวิญญาณทารกที่อยู่แท้งเนี่ยมาสิบปีเลยนะ สิบกว่าปีเลยนะเพราะอะไรรู้ไหม คนพวกนี้พ่อแม่ยังไม่เอาเลย ทำแท้งทิ้งเขา อยู่ๆมีคนมาจัดงานสมเกียรติสวยงามบุญครบถ้วนมีทั้งทุกสิ่งอย่างทำให้เขาเขาจำเราไปยาวเลยอ่ะคุณจำไม่ให้กับผู้ขาดเนี่ยเราจะได้มิตรแท้เลยอาจารย์เนี่ยมีวิญญาณคือผีเป็นเพื่อนวิญญาณเด็กแต่อาจารย์พูดกับพวกมันตลอดเวลาอย่าเสือกมาให้กูเห็นแม่งก็มีกลิ่นมาอีกแล้วเหม็นเน่า อย่าเสือกให้เห็นและอย่าเสือกมีกลิ่นเนี่ยตอนนี้นะตอนฐานนี้เพราะงั้นมันมาให้เรารู้ตลอดเวลาว่ามันอยู่กับเรา นั้นตอนนี้อยู่กับผีนะใครอย่าคิดจะไปบุกบ้านอาจารย์นะ ผีเต็ม <laughs> ตอนเข้าตอนเข้าไปอ่ะอาจจะเข้าได้ตอนออกจะออกยังไงจะออกถูกไหมเนี่ย เพราะฉะนั้นคุณจงทำให้มีปาฏิหาริย์ที่เกิดขึ้น คนที่มีครูบาอาจารย์เนี่ยมันไม่ใช่แต่สักว่ามีนะ มีนะต้องเคารพท่าน ครูก็คือมนุษย์ ท่านก็มีบาปบุญคุณโทษ ชั่วดีที่ห่างอยู่ในตัว เลือกเรื่องดีเอาไว้บูชาในใจ จำไว้นะ ครูก็มีวิบากกรรมในครู มนุษย์ทุกคนมีวิบากหมดมีกรรมหมด เราจะยกใครเป็นครูเมื่อให้วิชาประสิทธิ์ประสาทแก่เราด้านซ้าย จงอย่ามองว่าทุกอย่างมันต้องเป็นดุจประดุจเทพเทวา เลือกเรื่องที่ดีที่สุดในครูที่จะยกแล้วบูชาท่านกลางใจได้นั่นแหละสำคัญ เพราะฉะนั้นนี่คือหลักเลยนะครุเทวะเนี่ยนะ ครูอาจารย์ฤาษีมหาฤาษี ล้วนเป็นครูทั้งหมด อดีตนักปราชญ์ของแผ่นดินคนที่ทำคุณแก่แผ่นดินสร้างของไว้ในแผ่นดินศิลปะประติมากรรมของสิ่งที่เป็นทุกอย่างล้วนเป็นครูหมดมันไม่ใช่เป็นครูธรรมดานะ คุณรู้อะไรไหม ถ้าสถาบันพระกษัตริย์นะ ทำให้เกิดราชประเพณี ทำให้มีราชพิธี มีเครื่องประกอบต่างๆถ้าเราไม่มีกษัตริย์เราจะมีแบบนี้ไหม นี่คือราชเรียนแบบหลวง ย่อย่นย่อลายรายละเอียดต่าง นี่มันคืออะไรมันคือความเป็นชาติที่เราไม่ใช่ชาติสถุนที่ไม่ได้มีศิลปะไอ้พวกนี้คิดไม่ได้หรอก คิดไม่ได้หรอกจริงๆนี่คือความเป็นชาติที่เรายืดยืดอกบอกได้ว่า นี่คือของคู่ชาติไทยสืบมาแต่โบราณกาลมึงมีไหมไอ้ห่าอังกฤษอเมริกาไม่เหลือแล้วอเมริกายิ่งเป็นคนชนชั้นอีกแบบหนึ่งเลย อพยพทั้งนั้นไปอยู่ที่นั่นวันนี้มันเจริญด้วยเทคโนโลยีแต่รากแบบนี้มันไม่มีหรอกเนี่ยเป็นเขาพระสุเมรุงดงามวิจิตรด้วยนะเครื่องซุ้มต่างๆแม้แต่ที่เขาทำยังไม่ถึงมีถึงมีถึงเพราะไม่ใช่ของในวังนะของชาวบ้านทำแต่ก็สวยงามเห็นไหมเจริญตาเจริญใจล้วนเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่นี่ล้วนแต่มีครุคือมีครูทั้งนั้น ดังนั้นท่านทั้งหลาย ถ้าคุณยังนึกถึงครูไม่ออกแล้วก็มัวแต่คิดว่าครูเอาเงินเดือนหนูเพราะครูครูก็ต้องสอน ครูเรามองแต่เรื่องที่เราเกลียดครูทุกวันเนี้ยครูให้หนูตากแดดร้อนเพื่อเข้าไปกราบครูครูต้องให้คือแบบเนี้ยเข้าใจไหม มันจะเจริญยังไงวะ มันจะดีเหรอ ใช่ไหมคิดดูดีๆนะ คิดดูดีๆว่าสิ่งกำลังจะคิดกันเนี่ยเทคโนโลยีความทันสมัยไปได้แต่เรื่องรากอย่าทิ้ง ถ้าทิ้งกับตัวใครตัวมันเพราะอาจารย์ก็แก่แล้วนะห้าสิบแล้วนะอีกไม่นานก็ตายแล้วแล้วเองจะอยู่กันยังไงอยู่กันอย่างไม่มีใครห้ามวันนี้มีอะไรเกิดขึ้นมีคนห้ามศึกมีคนห้ามศึกหยุด แต่วันข้างหน้าไม่มีสิ่งสูงส่งยิ่งใหญ่ในแผ่นดินนี้ใครจะห้ามศึก ฆ่ากันทั้งแผ่นดิน เออ นึกอยากจะยิงกับบานใครข้ามีกองกำลังข้ามีกองกำลังข้าไม่ฟังใครใครจะฟังใคร เพราะข้าก็เป็นประชาธิปไตยมีสิทธิ์เท่ากันหมดข้าก็มีสิทธิ์จะมีปืนในบ้านข้าก็มีสิทธิ์จะยิงเองข้าก็มีพวกอ่าเป็นไงน่ากลัวไหม วันนี้ที่ประเทศไทยมาสงบได้เพราะอะไรที่ไปได้เพราะอะไรมีอะไรคิดดูดีๆ นี่แหละคุรุกษัตรามีมาสืบแต่การโบราณ ยิ่งใหญ่ ไม่ใช่เฉพาะเฉพาะตัวเฉพาะตนมนุษย์ก็เป็นคนมีดีมีร้ายเรื่องส่วนตัวไม่เกี่ยวข้องกันแต่รากแห่งความเป็นมาย่อมมีคุณวิเศษบุญจึงมาได้ในสถานะในสถานะนั้น เข้าใจไหมในสถานะที่มาเจ้าพระคุณสมเด็จธงชัยเคยบอกอาจารย์เลยว่าคุณอย่าเลือกเคารพไม่เคารพ อย่างน้อยสุดให้เคารพใน ชาติวุฒิที่มา ชาติภพภูมิที่มาบังเกิดสูงกว่าคุณมากยอมรับไหมยอมรับครับดังนั้นจงเลือกเคารพอย่างนี้อย่ามองเฉพาะกิจแห่งความเป็นไปว่าจะเลือกเคารพไม่เคารพอะไรจงดูว่าที่มาอย่างไร นั่นแสดงว่าบุญนำมาส่วนกรรมบุญในปัจจุบันเรื่องของเขา ชัดไหม นี่แหละคนจะลึกซึ้งหรือไม่ต้องพูดเรื่องนี้ไม่พูดเรื่องนี้แล้วไม่มีใครพูด